สวัสดีครับก็ให้ความรู้ในเรื่องของวิชาช่างเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองให้ความรู้ในตัวของวิชาทั่วไปนะครับเพราะว่าจริงๆพี่ติวได้ทุกวิชานั่นแหละแต่ว่ายกเว้นที่ติวไม่ได้คือภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาติวในเรื่องของภาษาไทยนะครับ ก็อยากจะให้น้องๆอย่างน้อยๆเลยก็คือรู้จักอักษรสูงอักษรกลางอักษรต่ำนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการท่องนะครับอักษรกลางเอาอันแรกเลยอักษรกลางคุณสมบัติก็คือมันสามารถ มันจะผันตรงรูปตรงวรรณยุกต์ใช่ไหมนะครับอันนี้คือคุณสมบัติของเขาเลยนะครับอักษรกลางอักษรกลางก็จะมีอะไรครับ ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งใช่ไหมที่อาจารย์สอนเราตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะครับไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งนะครับถ้าเป็นอักษรสูงนะครับอักษรสูงก็จะมีอะไร เวลาจำก็ผีอยู่บนหัวก็ได้ครับผีอยู่บนหัวก็คือผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะครับอันนี้คืออักษรสูงนะครับ ส่วนอักษรต่ำจะมีอยู่2กลุ่มนะครับมี2แก๊งนะอักษรต่ำก็จะเป็น ต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่นะครับต่ำเดี่ยวกับต่ำคู่ถ้าต่ำเดี่ยวเนี่ยก็จะเป็นงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกใช่ไหมครับ ส่วนต่ำคู่เนี่ยจะเป็น พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อใช่ไหม นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับสำหรับ การท่องนะจริงๆการสื่อสารของไทยเนี่ยก็จะต้องท่องหน่อยนะครับท่องด้วยเข้าใจด้วยเนาะนะครับมันถึงจะได้มีประโยชน์นะครับสรุปก็ อักษรกลางนะครับไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะครับแล้วก็อักษรสูงก็ ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉันนะครับแล้วก็อักษรต่ำก็จะมีต่ำเดี่ยวต่ำคู่นะครับ ต่ำเดี่ยวก็งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกนะครับแล้วก็ต่ำคู่ก็พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อนะจ๊ะนะครับโอเคครับฝากไว้เป็นความรู้นะเผื่อใครขี้เกียจอ่านหนังสือก็มาดูคลิปฟังไปก็จะได้จำได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับภาษาไทยก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวอาจจะมาคุยอาจจะมาติววิชาอะไรอีกอะนะพวก สังคมกฎหมายอะไรก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเนาะ โอเคครับได้ทุกวิชายกเว้นภาษาอังกฤษนะครับ ไม่ไหวเหมือนกันนะพยายามฝึกอยู่เหมือนกันนะนะครับใครมีอะไรก็แนะนำกันได้นะครับขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ